สนับสนุนโดย ฟอร์ด พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNOFORD Channel อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับเดินทางมาเจอกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับที่ไม่สามารถสั่งใหม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่ที่ Ford พระประแดงของเรานะครับ ยังคงมีรถรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับที่ชื่นชอบในรุ่นนี้อยู่นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ วันนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNOFORD Channel ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับ ที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับกับรถกลุ่มพิเศษนะครับแล้วบอกได้เลยครับว่าคันนี้นะครับเป็นรถใหม่ warranty ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับกับเจ้าสีดำ Black Edition ข้างผมคันนี้เลยนะครับ Ranger ดี บี แอล นะครับ WILDTRK สี่คูณสอง สิบ เอ ที Bi Turbo นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้า แล้วคันนี้นะครับมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ บวกการติดตั้ง roller shutter หรือ roller lid ไฟฟ้าจากโรงงานมาด้วยนะครับคุณลูกค้า ซึ่งราคาค่าตัวสุทธินะครับของเจ้าคันนี้นะครับรวม roller lid นะครับไฟฟ้าจากโรงงานแล้ว ราคาสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ โปรโมชั่นนะครับวันนี้ที่ช่อง BRUNOFORD จัดให้คุณลูกค้าเลยนะครับ รับไปเลยครับ เงื่อนไขสุดพิเศษการจัดไฟแนนซ์นะครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ รับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดนะครับ พร้อมกับฟรีชุดแต่งด้วยนะครับ ท่านใดอยากรู้ว่า ชุดแต่งได้แบบไหนยังไงก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมขึ้นทั้งเบอร์โทร แล้วก็ คิว อาร์ Code Line ไว้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น Ranger ดี บี แอล WILDTRK นะครับ สี่คูณสอง สิบ เอ ที ซึ่งตอนนี้นะครับ Ford Thailand แจ้งออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าไม่สามารถสั่งรถใหม่ได้อีกแล้วนะครับ จะมีแค่รถใน dealer นะครับ ซึ่งในรถกลุ่มที่อยู่ใน dealer นะครับ เราจะเจอในรถกลุ่มที่ warranty เนี่ยจะเดินไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปในทุกๆคลิปนะครับว่ารถกลุ่มพวกนั้นนะครับ ส่วนลดจะได้แสนกว่าแสนบวกๆขึ้นไปเลยบางรุ่นบางคันนะครับได้ สองแสนก็มีหรือเกือบเกือบสองแสนก็มีนะครับ แต่คันนี้นะครับความพิเศษก็คือ เป็นรถที่อยู่ใน dealer เราก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ถูกคีย์รับแคมเปญจากทาง Ford นะครับเพราะฉะนั้นมันยังคงเป็นรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ warranty จะครบถ้วน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับคุณลูกค้าแล้วเงื่อนไขสุดพิเศษจริงๆนะครับวันนี้ที่ผมจัดให้กับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ สี่ ปีพร้อมกับฟรีชุดแต่งด้วยนะครับท่านใดสนใจเล็งในรุ่นนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยเพราะตอนนี้สั่งใหม่ไม่ได้แล้วครับท่านใดชื่นชอบสีนี้อยู่หาไม่ได้หาอยู่นะครับ ต้องมาแล้วครับผมบอกได้เลยว่าสุดพิเศษจริงๆมาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูนะครับในรุ่น WILDTRK สี่คูณสอง สิบ เอ ที คันนี้กันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์พิเศษที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับผมเรียนแบบนี้ว่าเป็น roller lid ไฟฟ้าจากโรงงานนะครับข้อดีของ roller lid ไฟฟ้าจากโรงงานก็คือรับประกันเทียบเท่าตัวรถนะครับตัวรถรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โล roller lid ที่ติดตั้งเข้าไปจากโรงงานก็รับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลครับแต่ถ้าเป็น roller lid ที่เราติดตั้งภายนอกนะครับมันจะรับประกันเต็มที่ก็แค่หนึ่งปีนะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์ Aerogard ที่ผมเคยรีวิวแล้วก็แนะนำคุณลูกค้าไปตัวนั้นนะครับติดตั้งออกจากทางศูนย์เนี่ยรับประกันแค่สามปี หนึ่งแสน โลแต่ของคันนี้นะครับ roller lid ไฟฟ้าคันนี้นะครับรับประกันเท่าตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่เล็งในอุปกรณ์พิเศษตัวนี้อยู่พลาดไม่ได้เลยครับกับคันนี้นะครับหรือท่านใดที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่แล้วครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับเดี๋ยวไปเดินดูกันครับคุณลูกค้า มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าของคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้อย่างที่ผมแจ้งครับเป็นรุ่น Ranger ดี บี แอล นะครับ WILDTRK สี่คูณสอง สิบ เอ ที Bi Turbo นะครับสิ่งแรกที่คุณลูกค้าจะเห็นนะครับในชุดกระจังด้านหน้านะครับจะได้เป็นสีเทากาไฟนะครับในตัวคาดยาวนะครับบวกมากับโลโก้ Ford นะครับที่มองเห็นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับแล้วรังผึ้งนะครับที่มีเอกลักษณ์เป็นขนาดใหญ่นะครับแล้วจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับเป็นตัว Black Edition นะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับในส่วนของกันชนตัว H ด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่น WILDTRK จะให้มาเป็นสีเทานะครับ Metal Grey นะครับสีเทาเข้มนะครับพร้อมกับลิ้นล่างนะครับที่เป็นสีเทาบอลเทาอ่อนนะครับตัดมานะครับด้านล่างนะครับจะมีห่วงลากจูงนะครับมาให้ถึงสองจุดนะครับคุณลูกค้าและความพิเศษในออปชั่นในตัวรุ่น สี่คูณสอง สิบ เอ ที นะครับโคมไฟหน้าคุณลูกค้าจะได้เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แอล อี ดี สีขาวนะครับเปิดและปิดแบบอัตโนมัตินะครับจับคู่มากับไฟ Daytime นะครับที่เป็นรูปแบบ C-Clamp นะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทาง Ford เลยนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้นะครับคุณลูกค้าเป็น แอล อี ดี สีขาวเช่นกันนะครับติดตามวงล้อเลี้ยวด้วยนะครับแล้วฟีเจอร์นะครับฟังก์ชันที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น Bi-Turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับคุณลูกค้าจะได้กล้องที่อยู่ในโหมดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาด้วยนะครับเป็นกล้องด้านหน้านะครับจะเป็นกล้องรอบคันนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับที่ กระจังด้านหน้านะครับกันชนหน้านะครับถึงสี่จุดและด้านหลังอีกสี่จุดนะครับให้มาเท่ากันเลยนะครับแล้วความปลอดภัยในระบบที่ให้มาอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่เลยครับเรดาร์นะครับตรวจจับวัตถุนะครับในด้านหน้าคุณลูกค้าหลายท่านสอบถามครับว่าเรดาร์ตัวนี้นะครับมีมาเพื่ออะไรนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับว่าของ Ford นะครับเป็นรถยนต์ที่เป็นตัวยกสูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าเข้าไปนั่งในห้องโดยสารนะครับ การมองนะครับทัศนวิสัยเนี่ยบางทีเนี่ยในชุดด้านหน้าเนี่ยบางทีเราไม่เห็นสิ่งกีดขวางนะครับแต่เรดาร์ตัวนี้นะครับหากคุณลูกค้าเข้าไปใกล้วัตถุนะครับเขาจะมีการร้องบอกแจ้งเตือนเข้าไปที่หน้าจอแสดงผลภายในนะครับหรือในกรณีที่คุณลูกค้าขี่รถไปใกล้ๆวัตถุนะครับแล้วยังไม่ทัน กดเบรกนะครับระบบตัวนี้นะครับจะช่วยเบรกให้ด้วยนะครับเพราะบอกแล้วครับว่าฟีเจอร์ของ Ford ที่ให้มานอกจากจะเป็นการเตือนแล้วยังช่วยเหลือในการขับขี่ด้วยครับคุณลูกค้า มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับล้อที่ได้มาจากโรงงานจะเป็นล้อลอยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรัดมากับยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวล้อนะครับจะเป็นสีเทาคล้ายๆสีเทา metal grey นะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างนะครับโช้คอัพนะครับทั้ง สี่ ต้นจะได้มาเป็นแบบโช้คอัพแบบ monotube นะครับเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับบวกมากับ ตัวปีกนกอิสระบนล่างนะครับที่เป็นเหล็กหล่อขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับคอยสปริงนะครับขนาดใหญ่นะครับช่วยซับแรงการกระแทกเป็นอย่างดีนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือออปชั่นในชุดช่วงล่างที่ให้มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตว่ามีคิ้วซุ้มล้อนะครับเเป็นสีดำด้านนะครับ ความใหญ่ของคิ้วซุ้มล้อนะครับประมาณ สาม นิ้วนะครับที่ให้มาจากโรงงาน และในครีบข้างนะครับคันนี้นะครับ จะยังคงมีคำว่า Bi-Turbo นะครับแต่คันนี้นะครับผมเน้นย้ำนะว่า warranty ยังคงครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับในส่วนของกระจกหูช้างนะครับด้านข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับจับคู่มากับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็กล้อง ที่อยู่ในโหมดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างนะครับพร้อมกับ blind spot นะครับที่กระจกมองข้างติดมาให้ด้วยนะครับมือเปิดต่างๆนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak นะครับคุณลูกค้าแล้วก็กุญแจนะครับได้เป็นกุญแจแบบ Immobilize นะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับและเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับอย่างที่คุณลูกค้าทราบนะครับราวหลังคาบนจะเป็นสีเทานะครับตัดกับสีตัวรถนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็น sport bar หรือ roll bar นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับสีเทากาไฟคาดมาด้วยแขนสีบรอนซ์เทานะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับในชุดช่วงล่างด้านหลังนะครับก็เป็นโช้คอัพแบบ monotube เช่นเดียวกันล้อก็เป็นขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับแล้วก็คุณลูกค้าจะได้จุดเหยียบท้ายกระบะมาให้ด้วยนะครับจากโรงงานนะครับสามารถปีนขึ้นได้เลยนะครับในส่วนของด้านท้ายสุดนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ Half แอล อี ดี นะครับแต่ความพิเศษของรุ่น Bi-Turbo สี่คูณสอง นะครับคุณลูกค้าจะได้ตัว Blind Spot นะครับที่เป็นตัวเตือนนะครับตรวจจับวัตถุที่อยู่ในตัวไฟไฟท้ายด้วยนะครับอันนี้คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็คุณลูกค้าก็จะได้กล้องนะครับที่อยู่ในตัวโลโก้ท้ายของทาง Ford นะครับมีติดตั้งเพิ่มขึ้นมาจากโรงงานนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับตัวหนังสือสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับผมนะแล้วก็บวกมากับนี่เลยครับด้านหลังนะครับกันชนที่ให้มานะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุมาให้ถึง สี่ จุดนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับและนี่เลยครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับของคันนี้นะครับผมบอกแล้วว่ามีการติดตั้ง roller lid จากโรงงานเพราะฉะนั้น กุญแจนะครับจะที่เป็นกุญแจ immobilize นะครับที่เป็นกุญแจหลักของรถนะครับจะมีปุ่มเปิดปิด roller lid มาให้ด้วยนะครับนี่เลยครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องพกกุญแจให้ยุ่งยากครับกดแค่สองตัวนี้ไอ้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับเห็นไหมครับ Roller lid จะเลื่อนปิดมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือความพิเศษเลยนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับกับ roller lid ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์พิเศษตัวนี้อยู่นะครับ หรือกำลังสนใจในตัวรุ่น WILDTRK สี่คูณสอง สิบ เอ ที อยู่พลาดไม่ได้เลยครับ แล้วความพิเศษจริงๆนะครับ ทั้งเปิดและปิดในกุญแจดอกเดียวครับคุณลูกค้า นี่เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าสุดพิเศษจริงๆนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ กระบะท้ายคุณลูกค้าก็จะได้ที่เสียบปลั๊กแบบ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ แล้วจะมีปุ่มเปิดปิดมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าปุ่มเปิดปิด roller lid นะครับที่ฝาท้ายเพิ่มเติมมาให้นะครับ จะมีเฉพาะในรุ่นที่ออกมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับ จะใช้เป็นปุ่มนี้อ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เลื่อนมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถกดที่เปิดปิดที่กุญแจก็ได้นะครับ หรือเราจะเปิดปิดที่ฝากระบะท้ายก็ได้นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์และออปชันที่ให้มา แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ที่สามารถกดได้ก็คืออยู่ในห้องโดยสารนะครับ ที่จะมีในเฉพาะรุ่นที่ติดตั้ง roller lid จากโรงงานเท่านั้นครับ ในส่วนของภายในนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับ Wildtrak ผมก็จะรีวิวไปหลายรอบแล้วว่าภายในนะครับจะเป็นหนังดำทั้งหมดนะครับ ตัดมาด้วยหนังสีเอ่อออกสีส้มนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีกิวแอร์นะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแบบ Type C พร้อมกับจุดต่อปลั๊ก power นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์มีมาให้นะครับอ่ะอันนี้คือฟีเจอร์ที่เขาให้มาเลยนะครับในรุ่น สี่คูณสอง นะครับโดยปกตินะครับ สี่คูณสอง ที่เป็น หก เอ ที จะไม่ได้มีตัวนี้นะครับแต่ในตัวนี้เป็น สิบ เอ ที เพราะฉะนั้นออปชั่นฟีเจอร์ให้มาจัดเต็มนะครับอ่ะในส่วนของด้านหน้านะครับก็ยังคงเป็นด้ายสีดำนะครับตัดด้วยสี ส้มเหมือนกันตัดด้วยสีเหลืองเหมือนกันนะครับพร้อมกับตัวนี้จะมีไฟ ambient light ด้วยนะครับแต่ว่าผมปิดไว้นะครับไม่ได้เปิดพอดีเราถ่ายคลิป มันจะย้อนเข้ากล้องนะครับก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับพวงมาลัย texture สัมผัสหนังค่อนข้างนิ่มนะครับเดินมาด้วยด้ายสีเหลืองนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับและนี่เลยครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด roller lid ไฟฟ้านะครับที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับที่มีเฉพาะในรุ่นที่ติดตั้งมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับอ่าถ้ามาติดตั้งภายนอกพวกนี้จะไม่ได้นะครับและในรุ่น Wildtrak นะครับคุณลูกค้าสอบถามมาเยอะมาก เราจะได้ที่วางแก้วมาจากโรงงานนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถ้าคุณลูกค้าดูในรุ่นที่มันต่ำกว่านี้นะครับตัวที่วางแก้วจะไม่มีมาให้คุณลูกค้าจะต้องติดตั้งเพิ่มเองนะครับแต่ตัวนี้มีมาให้นะครับหน้าจอหน้าปัดแสดงผลนะครับขนาดใหญ่นะครับตัว max สุดท็อปสุดนะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับเป็นตัว max สุดนะอ่าพร้อมกับช่อง Wireless Charger นะครับที่มีมาให้นะครับและช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C ที่อยู่ใต้จอ Sync โฟร์ เอ นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์สิบ speed นะครับและเบรกมือนะครับได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าแล้วก็โหมดการขับขี่ที่มีมาให้นะครับสี่โหมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ผมเน้นย้ำอีกทีนะครับเวลาเราใช้งานนะครับกุญแจตัวนี้นะครับบางทีนะครับเราชอบเอาไปห้อยกันนะครับตรงนี้เราชอบเอาไปใส่คล้องกับกุญแจแล้วเนี่ยมันเหน็บห้อยที่เอวใช่ไหมครับจุดประสงค์นะครับของกุญแจตัวนี้นะครับเวลา คุณลูกค้าขึ้นมาขับขี่บนรถเขาแล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถ วาง ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นจุดแท่นชาร์จนะครับของกุญแจนะครับอันนี้คือกิมมิคที่บางทีคุณลูกค้าเองก็ลืมนะครับ ไม่ได้ทราบตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้น อย่าเอาไปแขวนเลยครับมันเป็นกุญแจ immobilize นะครับให้เขาชาร์จ ด้วยด้วยฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่ให้มาจากโรงงานดีกว่าครับอ่าอันนี้คือประโยชน์ของเขาจริงๆนะครับแต่การไปห้อยที่เอวเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเอามาเก็บไว้ตรงช่องกลางนะครับเวลาเราขับรถเราก็ใส่ไว้ตรงช่องกลางนะครับที่ที่มีมาให้นะครับจะดีจะดีจะดีที่สุดนะครับให้เขาได้ชาร์จแบตไปด้วยนะครับทำให้รีโมทแบตเนี่ยยังคงมีอยู่ตลอดนะครับไม่หมดไปง่ายๆนะครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับความคุ้มค่านะครับที่ผมนำมาดูพามาชมวันนี้นะครับว่าในรุ่น WILDTRK สิบ เอ ที นะครับ Bi-Turbo ให้มาจากโรงงานมีอะไรบ้างนะครับและคันนี้นะครับสีดำ Black Edition บวก ความพิเศษก็คือ Roller Lid ไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานซึ่ง เอกลักษณ์แล้วก็การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับไม่เหมือนกับเวลาเราไปติดตั้งภายนอกนะครับจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับและข้อดีสุดๆเลยของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้นะครับก็คือการ warranty นะครับที่เทียบเท่ากับตัวรถด้วยแล้วผมเน้นย้ำนะครับสำหรับสีดำคันนี้นะครับเป็นรถที่อยู่ใน dealer เราก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกคีย์ตัดขายนะครับเพราะฉะนั้น warranty นะครับฟังชัดๆนะครับห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครบถ้วนนะครับคุณลูกค้าหากท่านใดนะครับต้องการคันนี้นะครับคุณลูกค้าจะได้อภิสิทธิ์พิเศษก็คือฟีเจอร์ออปชั่นนะครับแล้วก็ warranty ตัวรถนะครับที่มาจากโรงงานนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกันไปเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับต้องรีบนะครับตอนนี้ที่ฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับเหลือเพียงสองคันสุดท้ายนะครับจะเหลือสีดำคันนี้นะครับและสีขาวอีกหนึ่งคันนะครับเงื่อนไขสุดพิเศษจริงๆครับเพียงคุณลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับไปเลยครับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะครับแล้วผมจัดให้กระหน่ำชุดใหญ่เข้าไปอีกก็คือฟรีชุดแต่งเข้าไปด้วยนะครับท่านใดอยากรู้ว่าฟรีชุดแต่งขนาดไหนได้แบบไหนนะครับยังไงโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNOFORD นะครับหรือเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยบอกแล้วครับว่าของเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วลาไปเพียงเท่านี้นะครับและท่านใดใจร้อนนะครับผมเน้นย้ำเลยครับโทรมาได้เลยนะครับผมรอทุกท่านนะครับพร้อมให้บริการอยู่เน้นย้ำอีกทีครับซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาครับได้เท่าไหนให้เท่านั้นนะครับบอกได้สิบก็คือต้องสิบนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง BRUNOFORD นะครับแล้วก็ให้ความกรุณามาออกรถกับผมเลยนะครับตรงนี้ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาเลยนะครับบอกแล้วว่าคำพูดเป็นสำคัญสำหรับของผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง BRUNOFORD ไปด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ